สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์นุกประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขาพังโคนเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้เรามาพร้อมกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo หน้าหล่อกระจังหน้าดำเงาคันนี้เลยค่ะ ที่มาพร้อมกับความดำเงานะคะ มันจะตัดกับสีขาวของตัวรถค่ะ คันนี้หล่อขึ้นค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Z Edition นะคะ จะเป็นรุ่นที่นิยมแต่งซิ่ง เป็นรุ่นที่วัยรุ่นเขานิยมกันค่ะรุ่นนี้ คันนี้มาในโทนสีดำนะคะ ลูกค้า มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย หน้าจอแสดงผล รุ่นนี้จะมีระบบบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ลูกค้า ระบบไฟฟ้า มีหก สปีดค่ะ คันนี้ไมล์น้อยมากเลยนะคะ ลูกค้า เลขไมล์น้อย โอ้โห สวยงาม ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ แบตเตอรี่ใหม่ รถใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ อุปกรณ์มาเดิมจากศูนย์จากโชว์รูมเลยนะคะ
ค่ะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาทางอำเภอบางโคนสามารถเข้ามาดูรถมาเลือกชมได้ที่สาขาอำเภอบางโคนได้เลยนะคะ ติดต่อที่เซลล์นุกได้โดยตรงเลยค่ะ